สวัสดีครับและสำหรับการแสดงต่อไปนี้นะครับเป็นการแสดง มายากลไพ่โดยใช้ทักษะฝีมือที่สามารถฝึกฝนได้ไม่ยากนะครับ ผมจะเตรียมไพ่ไว้ก่อนบอกล่วงหน้าเลยว่ามีไพ่ที่หงายนั้นคือคิง4ใบ กับไพ่อีก1สำรับนะครับ ผมจะแบ่งออกไปทั้งหมดด้วยกัน4กอง ง่ายๆ โดยที่จะแบ่งออกไปเป็นกองที่1กองที่2กองที่3แล้วก็กองที่4นะครับ หลังจากนั้นผมจะนำ ไพ่จากกองแรก วางคิง ไว้อย่างนี้แล้วก็สลับเข้าไปด้านในหยิบมาทั้งหมด3ใบ แล้วก็จะหยิบ ไพ่คิง วางทับสลับ แล้วก็จะหยิบออกมาอีก3ใบ หยิบไพ่คิงวางทับ แล้วก็สลับอีกเล็กน้อย หลังจากนั้นจะหยิบไพ่คิง หยิบไพ่แล้วก็เอาคิงออกมา เมื่อทำการหมุนวนคิงที่ใส่เข้าไปใน3กองจะวิ่งกลับ ขึ้นมาอยู่ด้านบน แล้วที่สำคัญเมื่อคิงอยู่ด้านบนกองที่ถูกตัดออกและถูกสลับก็ตามตั้งแต่ตอนต้นนะครับ มันไม่น่าเชื่อตรงที่ก็จะมีควีน อยู่ด้านล่างสุดของ กอง ทั้ง4กองเลยนะครับ การแสดงต่อไปนี้จะค่อนข้างใช้ทักษะ เยอะนิดนึงแต่ว่าสามารถฝึกได้ท่านที่ยังไม่เคยเรียนอันนี้เป็นแบบ advance ก็สามารถไปเรียน คลิปอื่นๆก่อนได้นะครับแต่สามารถที่จะเล่นได้ผมจะอธิบายแบบชัดเจนช้าๆนะครับ ในขั้นแรกเตรียมคิงไว้ทั้งหมด4ใบ มีควีน อีก4ใบ ดูนะครับ เพื่อไม่ให้หลุดขั้นตอน ควีนวางไว้ล่างสุด3ใบ อยู่ด้านบน หลังจากนั้นทำการตัดไพ่หลอก ควีนก็จะอยู่เหมือนเดิม ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ตัด กองซ้ายมือ ลงมา ขั้นที่1หยิบออกมา3ใบ เอาคิงวางไว้ล่างสุด ทับลงไป หลังจากนั้นดูนะครับลูดไพ่ลงมาแค่ใบเดียว แล้วก็เหมือนสลับ หยิบออกมา3ใบ เอาคิงวางไว้ ทับ ลูดลงมา ถ้ามองด้านหน้าจะเหมือนกับสับไปครึ่งหนึ่งแต่จริงๆแล้วรูดแค่ใบเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็หยิบออกมา3ใบ หยิบคิงมาวางทับ รูปไพ่ แล้วก็หยิบออกมา3ใบ หยิบคิงออกมาวางทับ คิงก็จะถูกสลับจากด้านนี้ขึ้นมาอยู่ทางด้านนี้ทั้งหมด เป็นคิง4ตัว ส่วนด้านล่างของกองนะครับ ก็จะเป็น เบอร์แหม่ม ที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนต้น ลองทำดูนะครับ ค่อยๆเปิดวิดีโอคลิปนี้แบบช้าๆ ท่านสามารถทำได้ไม่ยากจนเกินไป ลองฝึกดูนะครับ ชอบใจในการแสดงพอใจ กดไลค์เป็นกำลังใจ กด Subscribe ติดตามไว้ในช่อง Channel ไว้นะครับ จะได้ดูการแสดงแล้วก็การแนะนำ มายากลแบบพิเศษ ซึ่งสามารถใช้กับอุปกรณ์ที่หาได้ในบ้านโดยที่ไม่ต้องไปสั่งซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ ฝึกฝนสักเล็กน้อย ดูซ้ำหลายๆรอบนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ